สวัสดีครับ FC แฟนช่องทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้ผมพ่อยอดวร 99 ปฏิภาณท่านผู้ฟังมาที่บ้านพ่อเหมียนพ่อใหญ่เหมียนนะครับ เราฝันต่องวด เราฟ้าเราฝันได้เด็ดๆเลยตัวเดียวว่าซั่นว่า ที่เป็นตัวใดนั่นก็ จังไปฟังนำกันนะครับ กดติดตามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ เราจะได้ตัวเดียวเด็ดๆตัวใดนั่นไปฟังกันนะครับ ตามผมมานะครับ สวัสดีครับพ่อเหมียนครับ
ยกมือขึ้นบ่
เออ
โอ้
เป็นจั่งใดซุมื้อนี้ ไปท่งไปท่าน้ำลูกเป็นไดฮ้อนเอาบ่
เออฮ้อนอยู่อันนั้นแดดคักโพด
แดดคักกว่าเนาะ
เออไปเบิ่งงัวเบิ่งควายก็ได้
เออ อันกล้วยก็โอ้ใครแน่มีหนองน้ำเนาะ
เออ ให้เว้าว่าน่ะ
มาเยอะมาวัดบ่มานี่
มาอยู่
เออ คนหลายบ่อยู่วัด
หลายตัวละพากันเตรียมงานนั่นล่ะสิเริ่มงานสงกรานต์
เออ ต้องการ
เออมีหมอลำมีลำวง
ว่าไปเตรียมงานอยู่วัดมันมาวันนี่
งานอยู่วัดทำความสะอาด
เฮ็ดหยังแหน่ล่ะ
เริ่มจัดงานเฮ็ดไว้แต่ง
เออ
ทำความสะอาดไว้ทั้งผู้หญิงผู้ชายผู้เฒ่ากันหลายคนน่ะไปเฮ็ด อยู่วัด
ตัดพวงมาลัยพุ่นล่ะติ
พวงมาลัยเฮ็ดท่อน้ำท่อหยังประปาไว้เสริมน้ำไว้มาบ่พอใช้
สอยดาวเฮ็ดแล้วไปสอยดาว
เฮ็ดแล้วแล้ว
เป็นไดงวดว่าหั่น ถูกเลขบ่โชคดีบ่
ฝัน อยู่นั่นล่ะแต่ว่ามันนั่ง ตีบ่ถูก
เออตีบ่ถูกเลยเห็นบ่
ตีบ่ถูก
เออ
<coughs> ฝันว่าจังซี่ฝันว่ามีผู้เอาไก่มาให้
เออ
แล้วไปบายเอาไก่มา
ไปจับเอาไก่มัน
จับเอาไก่มาบัดไปฆ่าไก่นะผู้นั้นว่าไปฆ่าแล้วทั้งย่านบาปทั้งก็ไปฆ่าฆ่าตายดีไก่
เออ
บัดนี้เลยหูเมียพึบขึ้นมา
เออ
นี่ล่ะมีเท่านี้บ่หลายอย่างมาเลย
กัน งวดก่อนนี่เนาะ
ตีเป็น9009นี่ล่ะ
เออ
90
ฝันว่าจับเอาไก่นำเขาไปฆ่าแม่นบ่เออ
นั่นล่ะ
ฆ่าตายเลยเด้เนาะ
ฆ่าตายเลย
บัดนี้ก็เลย ตีเป็นเลข590นี่เนาะงวดก่อนนี่
งวดว่าหั่น
เออ นี่เลขไฟเหมียน งวดก่อนนี่เราฝันว่ามีคนเอาไก่มาให้ แล้วก็เลยจับเอาไก่ นำเขา จับเอาแล้วไปฆ่าไก่ก็เลยตาย แล้วก็เลยตี590 ก็เลยบ่ถูกนะครับ เพราะว่าที่จริง คันถ้าตีเอาเลข7นำเพราะว่าเลข7จับมันไหมจับเอาไก่ไปนี่ไหม ก็ตีไก่ก็ตาย ก็ตี907มันก็ถูกนี่ไปเอาเลข5ใส่ เอาตีเอามือเนาะ บ่ได้ตีเอาเลข7มันก็เลย บ่ถูก ก็เป็นน่าเสียดายเนาะ
นั่นว่า
<laughs>
ได้อยู่ที่บ่ถึงได้บ่โตอยู่
เออตีบ่หมดทุกตัวแต่ว่า ก็เป็นคนฝันแม่นพอสมควรแม่นบ่ เอาบัดนี้ งวดนี้เป็นไดบัดนี้ไม่เหมือนท่านฝันไป
มันจะขึ้นเรียกว่าแล้วมันฝันขึ้นที่แรกเลยบัดนี้ก็ได้
เออ
ว่าโดนหาย
ฝันขึ้นที่แรกเลยแม่นบ่
ขึ้นที่แรกหาก้อนก็ขึ้นที่แรกน่ะที่ได้อยู่มัน
เออ
เข้าเบิดสู่โตอยู่
เออ
ศูนย์ก็เข้าเก้าก็เข้า
เจ็ดจังว่าตีเอาแม่นบ่
เฮ็ดมันตีบ่ตีเอาซะมือไปจับเอาอยู่
ก็เลยตีเอาแต่มือ
นั่นล่ะมันเข้าอยู่เปียมันเข้าอยู่ว่ามันตัวกัน
เออมันแต่ว่าเฮาจับบ่ถือเด้เนาะ
<laughs> มันเข้าสุดสองโตอยู่ บัดนี้ก็สิเว้าสู่ฟังคือเก่าล่ะขึ้นที่แรกคือกัน
ฝันขึ้นที่แรกเลยแม่นบ่
ฝันว่าเห็นคนสองคนยืนอยู่ ในโค้งศาสตร์
เออ
ห่างกันน่าจะ20 เมตรนี่ล่ะ
เออ
เดี๋ยวเบิ่งเขาสองคนมันเห็นหยังคือบ่ออกมาเป็น
อืม
เห็นเจ้าข้อพอว่า ผู้หนึ่งบ่จักชื่อเขาหรือจักชื่อผู้เดียวคนบ้านเดียวกัน
เออผู้ใดล่ะผู้นั้นผู้เฮาจำได้
ชื่อว่าคำลาคำนี่นะ
กันผู้ช่วยคำล่าเนี่ยผู้
ผู้ช่วยนะ
ช่วยคำเนาะ
นั่นล่ะ
โอ้
วันนี้ก็เลยหูเมียขึ้น แล้วบางนาฬิกา6 ทุ่ม
เออ
นาฬิกาไว้หัวบอล
เออ
นี่เท่านั้นล่ะ
เออ
บ่ฝันหลายจังเที่ย
ฝันหน่อยๆก็ทัดรัดเนาะ
เทื่อนอน
โอ้ ฝันว่า เห็นคนสองคน
นั่นล่ะ
อยู่ในโค้งศาสตร์
นั่นล่ะแล้วนั่งเบิ่งเขาไหม
นั่งเบิ่งเขา บัดนี้ศาสตร์นั้นก็สูงเติบแต่ว่า เห็นคนกายโค้งศาสตร์ขึ้นมาอยู่บ่
ขึ้นโผล่ขึ้นหัวขึ้นมาอยู่
เออ มีสองคนนั่นบ่
สองคนตัวเห็นหัวครับผู้เดียวเห็นเห็นแตะคอ
เออ เออ
พอเพียงคอน่ะสาโคงสา
ก็แสดงว่ามีคนสองคนเนาะ
สองคน
เอออยู่ในโค้งศาสตร์ บัดนี้ เจ้าสิตีจังไดบัดนี้พ่อเมียน กันเจ้าพัน
ยังว่าเที่ยวน่ะ กันสองก็บอกว่าสองไม่ที่จะวางได้บัด
เออ ตีสอง สองหยังเราคิดว่า
คันว่า20กับศูนย์ตัวนั้น
มันเอาเจ้าตี20เนาะ เพราะว่าศาสตร์มันเป็นมนๆเนาะโค้งศาสตร์มีคนสองคนอยู่ในหั้น
มันมน
ตี20ตี
20
โอ้ มันก็ นี่เท่านั้นเนาะเพราะว่า
ที่เท่านั้นบ่ฝันหลาย
ฝันหน่อยๆ
ฝันช้ากว่าเงินฝันหน่อยๆ
แต่ว่าก็ตีได้ตัวเดียว
หูเมียขึ้นมาแล้วผู้ฝันหอน
โอ้เด็ดๆเลยเนาะ ฝันตอน6 ทุ่มไกล6 ทุ่มไปแล้วแม่นบ่
6 ทุ่ม
ประมาณ
กลัวไปแน่นี่ละ
กว่าไปแน่เนาะ ครับก็ ความฝันของพ่อเหมียนเรา ฝันต่องวดนะครับ ก็เป็นจังซี่แหละครับนี่ ของพ่อเหมียนนี่ก็ ฝันต่องวดได้เด็ดๆเลยครับตัวเดียว งวดวันที่1 เมษายนนี่ เราฝันว่าเห็นคนอยู่ในโค้งสาดสองคนบ่นะ เขาบ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดหยัง ก็ยืนเบิ่งเขาอยู่ ไปห่างกันก็บ่ไกล ก็ฝันเท่านั้นนะครับ เราก็เลยตีเลขคนสองคน กับอยู่ในโค้งสาด เราเลยตี20ตัวเดียวเด็ดๆเลยนะครับ
งวดที่มาได้
งวดวันที่1
วันที่1กลายมาแล้ว วัน
โอ้ งวดวันที่16เนาะ
ที่16เด้
ที่16เห็นบ่ถือตัวนี้ไหม
อืม
วันที่16 เมษายนนี่เนาะ
เออ
นี่มันยังแม่นเนาะ
อืม
<laughs> ยังเข้าใจวันที่1สิเข้าใจผิดดินี่
อืม
งวดวันที่16ครับ เขียนเพิ่มใหม่เขียนเลข6เพิ่มใส่นะครับ งวดวันที่16 เมษายนนะครับความฝันของพ่อเหมียนเราฝันต่องวดได้เด็ดๆนี่โตเดียว งวดวันที่16 เมษายน66นี่ เราฝันเห็นคนสองคน อยู่ในโค้งสัตว์นะครับแล้วก็ เราก็เลยตี สองคนก็เป็น2โค้งศาสตร์ม้วนๆก็เป็น0นะครับเราเลยตี20นะครับในงวดวันที่16 เมษายน66นะครับ ก็
วันที่1มันออกมาแล้วเด้อ
ก็เป็นสิเนาะครับเห็นแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นงวด ต่อไปแล้วเนาะ พอเลขออกแล้วนี่ ฝันเลยเป็นบ่
ฝันเลย
ฝันคืนนั้นเลย
หาคนด้วยกันสุด0เข้า90งวดที่แรกก็ฝันเลยขึ้นที่แรกคือกันฝันหน่อยๆคือกัน
เรียก ฝันหน่อยๆจังซี่ล่ะติ
เนาะฝันหลายอย่างจ้ะ
<laughs> ก็ทัดรัดดีเนาะความฝันเนาะ
ฝันล้ำๆไปมันเอาแนวบ่ได้เลย
มันก็ ฝันสั้นๆซะมีก็ตีได้หน่อยๆซะมีเนาะ
ยังว่าได้ทำนั่นล่ะฝัน
แต่ว่างวด
หูเมียเพิ่มขึ้นมาเด้น่ะ หูเมียเลยฝันนั่นทำนั่นมาได้หานั่น คันมันได้เป็นเลขวันเดียว
คันฝันยาวๆนี่โคลาหน้าบ่ได้เนาะ
บ่
นี่ฝันสั้นๆฝันต่องวด
มันลัทธิเป็นกันนะ
มันก็อยู่กับลัทธิของแต่ละคนนั่นล่ะ
อันจิตออกเที่ยวนี่แหล้วจิตนี่แหล้ว มันออกเที่ยวเด้ สังเกตบางยามขึ้น พอนอนลงไป จักมันสิไปอันใดเด้นี่บัดนี้ นี่ล่ะสังเกตเจ้าของคักๆ
ว่าได้ถามในบัดนี้ว่า เห็นเขาอยู่ไสบัดนี้เขาเฮ็ดอยู่ไส
บัดนี้ตอนเฮ็ดจักอยู่หม่องใดแต่ว่าเหลียวเห็นเขา
แต่ว่าเห็นเขาอยู่
บ่อยู่เฮือนเจ้าของนี่บัดนี้
เออ จัก
บ่อยู่เฮือนผู้อื่น
เออ
อยู่ทางอยู่บ้านเดียวกันน่ะจักอยู่หม่องใด นี่ล่ะหม่องมัน
แต่ว่า
เดินมันอยู่เดิน
มันอยู่เดิน แต่ว่าจำได้แม่นบ่
จำได้
เออ ว่าเป็นคนสองคน
คนสองคน
อยู่ในโค้งสาด
ในโค้งสาด
<laughs> ก็ฝัน มันก็ทัดรัดดีเนาะ
<laughs>
มันก็ตีได้ซ้ำเจ้าตีแล้วเนาะ
ว่า
เออ เออ ครับ
บ่ได้ตีหลายจักเที่ยว่าอยู่
เออ เราก็ตีได้แต่ละฝันหน่อยๆ ตีได้หน่อยเนาะ
ถ้าก่อนทั้งสามตัวนั้นก็ว่า 7 กับ 9 กับ 0 นั่นแหละ
เออ
ถือเบิดปานนั้นน่ะ
คันแม่นเฮาจับเอาเลข 7 นี่ นำนี่ได้เด้เนาะ
ได้
นี่
มันตีเอา
เจ้าก็จับเอาเลข 5 ซะ
มันตีมือเป็น 5
มือเป็น 5 ก็น้อยจับนี่เป็น 7 มันก็เลยสิได้เป็น 790 หรือว่า 079 หรือว่า 907 ไปสิเนาะ
เออ
มันก็ได้ ครับ ก็นี่เป็นแนวทางของพ่อเหมียนฝันต่องวด แล้วก็ได้เด็ดๆ โตเดียว ในวันงวดวันที่ 16 เมษายน 66 นี่ เราฝันว่าเห็นคนสองคนอยู่ในโค้งสาดนะครับ แล้วก็อยู่บ่ห่างกันไกล แล้วก็บ่ฮู้ว่าจำบ่ได้ว่าอยู่ในบ้านหรือว่าอยู่ทุ่งนานะครับ แต่ว่าเห็น เราก็เลยตีคนสองคน โค้งสาดก็เป็นมนๆ เลยตี 20 ตัวเดียวได้เด็ดเลยนะครับ นี่คือความฝันของพ่อเหมียน ฝันต่องวด ได้เด็ดๆ ตัวเดียวนะครับ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 66 นี่ ก็เป็นสิแหละครับ
วันที่ 1 มันก็เข้าอยู่ บอกเพิ่นโลด
เออ วันที่ 1 แล้วก็ฝันมามันก็เข้าอยู่ แต่ว่าเพียงแต่ว่าจำบ่ถืกเท่านั้น อ้าว ก็เขียนแล้วนะครับเนาะ ของที่จำได้แล้ว
เข้าทั้งสองตัวพุ่นเนาะ
เออ <laughs> งวดนี้ก็คงสิเข้าคือเก่าเนาะ
ว่า โอ้ย เสียดายเนาะ
วันนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ที่พ่อเหมียนได้มาให้แนวทางในงวดวันที่ 16 เมษายนเนี่ย ขอบคุณหลายๆ พ่อเหมียนเด้อ
เออ
เอา ขอให้ได้สมความตั้งใจเนาะครับ เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ในงวดวันที่ 16 เมษายน 66 นี่ก็พ่อใหญ่เหมียนเราก็ได้ 20 ตัวเดียว เอา ขอบใจเด้อพ่อเหมียนเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ให้แนวทาง เอา สำหรับคลิปนี้ผมพ่อยอดวอน 99 ก็สิขอยุติในการลงคลิปยูทูบไปแต่เพียงเท่านี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆ ไป สำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ